แซ่บซี้ดปากเจ่อมาแล้วจ้า สวัสดีเจ้า วันนี้มาพบกับน้องบีแหมละเจ้า วันนี้น้องบีปามากิ๋น หอยแมลงภู่ ตั๋วใหญ่ๆ เลยเจ้า เนาะ เนื้อแน่นๆ ตั๋วเล็กๆ ไม่ ตั๋วใหญ่ๆ กิ๋น อี้ล่ะ เหมือนเดิมเจ้า วันนี้น้องบีก็มีผัก มีบะแตง มียอดกระถิน มีโหระพาเจ้า น้ำจิ้มแซ่บๆ ก็แม่น้องบีเยียะหื้อ มีแรดิช แล้วก็ตี้ขาดบ่ได้เลยก็คือ หอมเจียว มาเจ้า มากิ๋นตวยกั๋นเจ้า เลมอนก็มีเจ้า เหมือนเดิมเจ้า แม่น้องบีนึ่งหื้อ ตั๋วน่ากิ๋น ตั๋วน่ากิ๋นมาก ตั๋วใหญ่ๆ โด โอ้ มาเจ้า ว้าว โอ้ ตั๋วใหญ่ใหญ่ โด ตักน้ำจิ้มราด หอมเจียวใส่ แล้วก็อ้ำเลย สุดยอด อร่อย แฟนน้องบีไปซื้อมาเจ้า ไปซื้อตี้ไหนมา เลิศ น้อง อร่อยมาก หอมเจียว เลิศ น่ากิ๋น ตั๋วอ้วนๆ เลยเจ้า ตั๋วใหญ่ๆ ตักน้ำจิ้มราดเจ้า บีบเลมอนใส่ ว้าว น้องบีเป๋นคนมักกิ๋นเปรี้ยวเจ้า ฉ่ำๆ เอาเลย อร่อยอะ เป็นงู เนาะ เลิศ เดี๋ยวดิ อร่อย เนาะ สุดยอด หวานหวาน เนื้อหอย นึ่งใส่โหระพา เลิศ โอ้ น้ำมันอะ น้ำจิ้มก็เลิศ ดอก เน้นเลยเจ้า น้ำจิ้มใส่ กระเทียมใส่ เลมอนใส่ มาเลยเจ้า ฟิน อร่อยมาก เนาะ เอาละเจ้า เดี๋ยวน้องบีจะมาปิดท้ายกับกำนี่ สำหรับใผตี้ชอบน้องบีนะเจ้า น้องบีฝากกดไลก์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ เพื่อเป๋นก๋ำลังใจ๋หื้อน้องบีตวยนะเจ้า แล้วเดี๋ยวเฮามาดูกั๋นว่าคลิปต่อไปน้องบีจะปากิ๋นหยังลำๆ รับรองเลิศ มาเจ้า พริก มาเจ้า โอ๊ย กิ๋นถูก อร่อยอะ เหมือนคำบรรยาย อร่อยมาก สำหรับวันนี้น้องบีไปแล้วเจ้า สวัสดีเจ้า